สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเราเช่นเคยนะคะ คลิปนี้เดี๋ยวเรามาแรนดอมกันนะคะ มาดูว่าข้อความจากใครคนนั้นนะคะ ที่อยากจะบอกคุณมีอะไรบ้างนะ ข้อความจากใครคนนั้น สำหรับคนที่ มีคนในใจนะคะ มีคนให้นึกถึงนะ มาดูซิว่าข้อความที่เขาอยากจะบอกคุณมีอะไรบ้างนะคะ ในวันนี้นะ ไม่ได้ทำนานแล้วเนาะหัวข้อนี้นะคะ เนี่ยคนคนนี้เป็นคนที่ เขาห่างหายไปจากคุณไหมหรือเขาเป็นคนไกลนะคะ ตัวเขาเองอยากจะบอกว่า เนี่ยเขายังไม่ได้มีใครนะแปดถ้วย หลังจากที่ห่างคุณไปอะหรือว่าอยู่ห่างไกลกัน ก็ตามนะคะเขายังไม่มีใครนะเห็นไหมถ้วยแปดถ้วยเนี่ยรายล้อมเขานะคะเขาไม่มองใครเลยอะ แล้วเขาอยากจะบอกว่าเขามีแรงปรารถนากับคุณมากๆนะคะเขาไม่เคยเลยที่จะแบบ ตัดคุณออกจากใจได้นะคะเขามีความ คลั่งไคล้คุณนะคะคนคนนี้เนาะ มีความคลั่งไคล้ มีแรงดึงดูดกับคุณมากๆเขาส่องคุณ เนี่ยแอบหึงแอบหวงด้วยนะคะคนคนนี้นะ เป็นคนที่ดูเงียบๆนิ่งๆนะโลกส่วนตัวสูงไหมนะคะ เขาส่องคุณนะเขาอยากบอกว่าเขารักคุณนะคนคนนี้ มีแต่พลังงานของ คนที่เขาหลงไหลคุณคนที่เขารักคุณอยากอยู่ใกล้ชิดคุณ พลังงานของเขาคือเขารักคุณมากเขาพิศวาสคุณนะคะต้องบอกอย่างนี้เลย เป็นพลังงานที่ทั้งรักทั้งหลงทั้งคิดถึง มีไฟแห่งความปรารถนามากๆนะในเวลานี้เนาะคนคนนี้อาจจะอยู่ห่างไกลกันอย่างที่นกบอกไปหรือบางคนนะคะเงียบนิ่งกันไปเนาะไม่ได้คุยกันนะ ข้อความจากเขานะคะโอ้คุณมีความแตกต่างกันนะคะคุณต่างกันในเรื่องของวัยในเรื่องของภาษาเชื้อชาติศาสนาวัฒนธรรมประเพณีที่แตกต่างกันเขาอยากบอกเหลือเกินว่า ความต่างไม่ได้เป็นอุปสรรค สำหรับความรักครั้งนี้นะคะเขาคิดถึงคุณเขาผูกพันกับคุณมากๆเขาอยากอยู่ ใกล้ๆคุณนะคะหรือทุกครั้งที่เขาได้อยู่ใกล้ๆคุณเขามีความสุขมากนะคะคนคนนี้นะ สองเหรียญ สองเหรียญเนี่ยเป็นพลังงานของคนที่อยากกลับเข้ามาในชีวิตคุณนะ เขาอยากกลับมา เขารู้สึกผูกพันกับคุณ เขาไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อน เขาก็แปลกใจเหมือนกันว่าทำไมเขาถึงผูกพันกับคุณขนาดนี้นะคะ พลังงานไพ่ The Lovers Devil แล้วก็ Strength เนี่ยชัดเจนเลยว่า เขาขาดคุณไม่ได้อะ จิตใจของเขามีแต่คุณนะ เนี่ย เขาไม่มองใครเลยจริงๆนะคะ คนคนนี้ก็เป็นคนที่แบบมีเสน่ห์เนาะ มีคนอยากจะหยิบยื่นความรักให้กับเขา ให้กับเขาหรือเธอนั่นแหละนะ แต่เธอหรือเขาคนนี้ไม่มองใครเลยนะ พลังงานโดดเด่นเป็นคนที่ ห่างหายกันไปหรือไม่ได้คุยกันแล้วก็ได้นะ เพราะว่าเป็นไพ่8ถ้วยขึ้นมาใบแรกเนาะ10ไม้นะคะ เขายังมีคุณอยู่เต็มหัวใจแหละนะคะ พลังงานไพ่10ไม้นะคะ เหมือนเป็นความรู้สึก มากมายนะคะ ที่เขายัง โอบกอดไว้ ยังแบกไว้ เขายังไม่ได้ปล่อยวางเรื่องราวระหว่างคุณและเขาอย่างแน่นอนนะคะ เขาอยากติดต่อสื่อสารคุณมานะคะ คนคนนี้กำลังจะติดต่อคุณมากำลังจะเข้าหาคุณนะคะ เพราะว่าทนความคิดถึงคุณไม่ได้แล้วนะ เนี่ยพลังงานแห่งความคิดถึงนะคะ หลายใบเลยอะ คิดถึงมากแล้วอะ ชีวิตของเขานะ การไม่มีคุณอะ เป็นช่วงเวลาที่เขารู้สึก มีความเบื่อหน่ายนะคะ ไพ่สี่ถ้วยนะ 3ดาบ ความเจ็บปวด Nine of Swords เขาจะเข้าหาคุณเร็วๆนี้นะคะ เขาอยากกลับมาพิชิตใจคุณ ไพ่3ดาบคืออะไรคะ จบกันไปแล้วนะ บางคนนะเนี่ยมีประเด็นกันไป คนคนนี้เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายได้ เป็นชาวต่างชาติได้นะคะ ธาตุลม ราศีสิงห์ เมถุนนะคะ พิจิก ทหารราชการตำรวจ คนในเครื่องแบบเนาะ คนคนนี้นะบอกเลยว่า คุณสำคัญที่สุดนะคะ ณ เวลานี้ คุณอาจจะมีปัญหากันไป เงียบนิ่งกันไปเนาะ คุณยังมีเสน่ห์กับเขา ดึงดูดใจเขาที่สุดนะคะ คุณยังโดดเด่น คุณยังสำคัญ เป็นที่ปรารถนาของเขาอย่างแน่นอนนะคะ พลังงานชาวธาตุไฟเนาะ คุณดูโซฮอตในสายตาเขามากๆนะ เหมือนเขาแอบส่อง แอบมองคุณอยู่นะคะ เขาคิดถึงคุณนะคะ แล้วก็อยากที่จะ พิสูจน์ตัวเองเพื่อคุณอีกครั้งหนึ่งเนี่ย เขาจะตั้งใจ เขาจะใส่ใจ เขาจะพยายาม สองถ้วยอยากบอกรักคุณ ถ้างอนกันอยู่ก็อยากมาง้อนะคะ เขาอยากมาง้อนะ สองดาบเนี่ย เขาติดอยู่กับคุณนะ เขาคิดว่า คุณคง ให้โอกาสเขานะ เขาหวังว่าคุณจะไม่ปิดกั้นเขา ไม่ปิดใจให้กับเขานะคะ เนี่ย หนึ่งเหรียญคุณสำคัญนะ เขาอยากกลับมาพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณ เขาตั้งใจแล้วแหละว่า อยากจะมีอนาคตร่วมกันกับคุณนะคะ คนคนนี้ชาวธาตุดินได้นะ เนี่ย คนไกลเนาะ เจอกันผ่านโลกออนไลน์ได้นะ ดูสิ เป็นพลังงานของ การที่ เขาจะมีการ take action แล้วนะคะ เนี่ย The Wheel of Fortune ก็เป็นพลังงานของคนเก่าๆเนาะ ที่ ยัง ปรารถนาความสัมพันธ์นี้ ที่อยากที่จะวนกลับเข้ามาในชีวิตของคุณน่ะ นกมองว่า เขาจะทนไม่ไหว เขาจะมีการ take action เข้าหาคุณแล้วนะคะ เนี่ย เขาอยากที่จะปรับความเข้าใจกับคุณน่ะ นี่คือการติดต่อสื่อสารนะ การติดต่อสื่อสารจากเขานะคะ เนี่ย เขายังไม่ได้ไปไหนจากคุณเลยอะ ติดอยู่กับคุณนะคะ คนคนนี้นะ ดูสิ เขาอยากเดินหน้าต่อในความรักครั้งนี้ค่ะ เขาจะมาตามคุณนะคะ คนคนนี้นะ จะมาตามคุณ เขาจะไม่ยอมแพ้ยังไง เขาก็จะ ต้องชนะใจคุณให้ได้นะคะ ในตอนนี้นะ เหมือนกับตัวคุณเองก็ มีเสน่ห์เนาะ มีสิทธิ์เลือก มีคนเข้ามาให้เลือก คุณเลือกได้อะในเวลานี้นะคะ คุณมีความสุขอยู่กับชีวิตของตัวเองแล้วนะ ตัวคุณเองเนี่ย เขาจะกลับมาในช่วงเวลาที่คุณก็เข้มแข็งอยู่กับตัวเองได้แล้วนะ นกว่าอย่างนั้นนะคะ เพราะว่าขึ้นไพ่9ถ้วยนะ พลังงานชาวกรกฎธนูขึ้นมาด้วย มาดูซิ ข้อความจากเขาอย่างไรอีกคะ 7ดาบ แอบส่องแอบมองอยู่นะ ถ้าเขาทำให้คุณเสียใจเนี่ย เขาก็มีความ ไม่กล้าที่จะเข้าหาคุณอยู่เหมือนกันนะ แต่ก็สุดท้ายเนี่ยจะรวบรวมความกล้าเพื่อที่จะกลับมาง้อคุณ เพราะว่าการกลับมาครั้งนี้เขารู้อยู่แล้วว่าเขาต้องทำยังไงที่จะชนะใจคุณได้ เพราะว่าเขารู้ว่าคุณเป็นคนเด็ดขาดนะคะ คุณเป็นคนที่แบบยืนหยัดได้ด้วยตัวเองอยู่แล้วนะ ถ้าเกิดว่า เขาไม่จริงใจ เขาไม่ชัดเจนนะ คุณก็ ไม่ให้โอกาสเขาหรอกนะคะ เหมือนเขารู้จักคุณดีอะ Queen of Swords อะนะ คุณเป็นคนที่ชัดเจนในตัวเองนะคะ เก้าดาบเป็นพลังงานของเขาที่เขาคิดมากเหมือนกันนะ กับการที่จะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณ เขาจะทำยังไง เขาจะคุยกับคุณยังไง แต่จริงๆคือ แค่ชัดเจนอะนะ ก็สามารถที่จะชนะใจคุณได้นะ นกรู้สึกว่าอย่างนั้น เขาอยากกลับมาขอโอกาส อยากมาเปิดเผยความรู้สึกของเขา อยากมารื้อฟื้นความสัมพันธ์นี้ มีไพ่ของการตื่นรู้ด้วยนะ คนคนนี้ ตื่นรู้แล้วนะคะ ว่าคุณน่ะเป็นคนที่เขารักแล้วก็ขาดคุณไม่ได้เลยจริงๆนะ ไม่มีใครเลยที่จะทำให้เขารู้สึกได้เหมือนคุณ ห้าดาบคนที่มีประเด็นกันไป เลิกรากันไปนะคะ เนี่ย อยากขอโทษ อยากกลับมาชัดเจน อยากได้รับโอกาสจากคุณนะคะ อยากกลับมาลงทุนลงแรงในความรักครั้งนี้นะคะ อ่ะ กลับมาแล้วเป็นยังไง เหมือนจะมีการทุ่มเทเนาะ เนี่ย เป็นพลังงาน ที่เขากลับมาเห็นคุณค่าในความรักของคุณนะคะ ก่อนหน้านี้ถ้าเกิด คุณทำดีมากๆเลย แต่เขาไม่ค่อยเห็นคุณค่าของเรา ไม่ค่อยใส่ใจเราอะนะ ตอนนี้คือเห็นคุณเห็นค่าแล้วนะ คิดได้ช่วงที่เงียบนิ่งกันไปเห็นไหมคะ ไพ่สีดาบเป็นไพ่ของการนั่งสมาธิเนาะ เหมือนมีการตื่นรู้ เหมือนมีการคิดได้เกี่ยวกับเรื่องของคุณแล้วแหละว่า อ๋อ จริงๆแล้วการที่ไม่มีคุณเขาโหยหาคุณขนาดไหนนะคะ เขาได้คำตอบเกี่ยวกับคุณแล้วนะคะ ว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณกันแน่นะ นกมองว่าอย่างนั้นนะ เหมือนได้คำตอบที่ชัดเจนในใจตัวเอง แล้วก็อยากจะ กลับมาเพื่อที่จะขอโอกาสจากคุณอย่างเงี้ยค่ะนะ ที่นกเห็นนะ มาดูไพ่สรุปหน่อยนะคะ ควีนเหรียญ นกว่าจะมีการให้โอกาสกันอยู่นะ เนี่ย นกว่าตัวคุณเองก็มีเกณฑ์ที่คุณจะใจอ่อน คุณมีเกณฑ์ที่คุณก็ยังรักเขา ยังอยากที่จะให้โอกาสเขานะคะ เนาะ นกว่าคนคนนี้จะสามารถที่จะชนะใจคุณได้นะ พิชิตใจคุณได้ ด้วยความชัดเจนความจริงใจนะคะ เนาะ ประมาณนี้นะคะ วันนี้นกก็ขอจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณมากมายเลยค่ะ ทุกการรับชมรับฟัง ทุกการกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe ให้กับช่องของเรา แล้วก็ทุกคอมเมนต์ดีๆนะ ที่อยู่เคียงข้างกันเสมอมา แล้วก็ Super Thanks ด้วยนะ ขอบคุณมากมายจากใจเลยจริงๆค่ะ ขอให้คุณมีความสุขในความรักนะคะ สวัสดีค่ะ